เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการเดินทางตั้งแต่เราเริ่มสร้างโจหลุยจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย ยี่สิบ ปีพอดี เราก็เลยสร้างชิ้นงานสำหรับเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีของโจหลุยทำขึ้นมา ยี่สิบ ชิ้น พระพิฆเนศคือเทพแห่งศิลปะ เศียรเนี่ยเป็นปางปราบมาร เป็นปางที่น่าสนใจเพราะว่ามีกะโหลกพระเศียรเข้ามาประดับลีลาเชิงช่ำมันก็จะงดงามขึ้น แล้วก็มันตรงกับยุคนี้ด้วยนะ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเรามีโรคอะไรมากมาย ในเรื่องศัตรูโรคภัยไข้เจ็บก็จะจางหายไป ความงามเนี่ยตั้งแต่ปลายยอดถึงแป้นเนี่ยมันถูกคิดไปตั้งแต่ต้น ผมอยากทำเป็นโลหะทั้งหัวเลย ใช้ทรงเหลี่ยมเส้นดิ่งเนี่ยเอามาเป็นตัวยึดในงานชิ้นนี้ก็เลยเป็นแป้นเหลี่ยมน้ำเต้าพระมงกุฎทรงเหลี่ยมวางพลอยสีนี้ วางกระจกสีฟ้า วางงาสีนี้เขาเรียกว่าเป็นความงามที่เฉพาะตระกูลอย่างเดียวสด เราจะทำ ยี่สิบ เศียรแล้วเราก็ทุบพิมพ์ทิ้งเลยนะ เราจะทำแค่นี้เพื่อให้เป็นที่ระลึกสำหรับคนที่รักศิลปะและชื่นชอบของงานโจหลุย